สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลล์ kapook กันที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวงเสงหทัยราษฎร์ค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเซลล์ kapook พามาชมรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ได้รุ่นท็อปสุดในงบเพียงแค่ สามแสน กว่าบาทก็เป็นเจ้าของ TOYOTA FORTUNER รุ่นขายดีกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมขามาชมกับรุ่น TOYOTA FORTUNER สามจุดศูนย์ ตัว V นะคะ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดเลยที่มาในโฉมปี สองพันหก เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อ คันนี้จากราคาหน้าป้ายค่ะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คลิปนี้เอาไปเลยนะคะ ส่วนลดสุดพิเศษถึง สองหมื่น เพียงติดต่อนัดชมรถที่ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม ลดเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวพามาชมกันว่าปี สองพันหก รุ่นท็อปสุดคันนี้ โอ้โห จะสภาพสวยและน่าใช้งานกันขนาดไหนนะคะสำหรับตัวรถนี่นะคะคุณผู้ชมคะดีไซน์ของตัวฝากระโปรงหน้าอันนี้สีสวยเนียนกริบเดิมๆไม่มีรอยบุบรอยสะเก็ดหิน มาพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะคะเขายังได้เป็นกระจกมองมุมอับสีสวยๆเนียนๆไม่มีรอยเฉี่ยวชนมานะคะสำหรับตัวไฟหน้านะคะเป็นเลนแบบฮาโลเจนนะคะ ไฟ multi-reflector ไม่มีรอยแตกรอยเฉี่ยวชนมา กระจังด้านหน้าคันนี้นะคะคาดเส้นสายโครเมียมได้หรูหราและน่าใช้งานมากๆนะคะ รับกับตัวชุดไฟทั้งสองฝั่งที่สภาพดีๆไม่มีรอยเฉี่ยวชนสำหรับตัวกันชนนะคะคุณผู้ชมคะจะสังเกตได้ว่าแก้มข้างเนี่ยนะคะกิ๊บไม่มีอาการแตกหลวมนะคะน็อตไม่มีหลุดแน่นอนแนบชิดแน่นๆกันเลยนะคะ แล้วก็กันชนเนี่ยสีสวยเนียนกิ๊บมากๆ ไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนสะเก็ดหินมาเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกถึงคู่หน้ากันอีกด้วยนะคะสำหรับด้านข้างตัวรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะซุ้มล้อสูงโปร่งพร้อมลุยพร้อมใช้งานนะคะ รับกับตัวล้อแม็กลายเดิมจากโรงงานคันนี้มาในซีรีส์อยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ นะคะจะได้เป็นตัวขอบ สิบหก นิ้วนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับด้านข้างของตัวราวบันไดไม่มีร่องรอยอุบัติเหตุเฉี่ยวชนนะคะ ไม่มีรอยแบบว่าคดรอยดุ้งใดๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสีด้านข้างแผงประตู สีสวยเนียนกิ๊บกันไปเลยนะคะผู้ชมค่ะมาพร้อมกับตัวโลโก้ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี และไฟเลี้ยวทางด้านนี้นะคะสำหรับตัวกระจกนะคะผู้ชมค่ะคันนี้เป็นกระจกโตโยต้าเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการแตกหรือว่าเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะคะ ด้านข้างของตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นดีไซน์แบบโครเมียมพร้อมกับเป็นรุ่นระบบแบบไฟฟ้ากันอีกด้วยสำหรับด้านบนสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังคาสีสวยๆเดิมๆกันเลยไม่เคยสาดสีทำสีเพราะว่ารถไม่เคยมีการพลิกคว่ำมานะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยยังได้ตัวรานหลังคามาให้พร้อมใช้งานกันอีกด้วย ที่จับประตูค่ะรุ่นนี้เป็นดีไซน์แบบโครเมียมนะคะหรูหราก็เก๋กันเลยนะคะ ภายในของตัวรถคันนี้นะคะ ก็ยังเป็นแผงประตูนะคะ สภาพสวยๆไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกไฟฟ้ากันอีกด้วย และภายในของตัวรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมๆมาจากโรงงานอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะ ภายในของตัวรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะสี two-tone กันเลยค่ะ ก็มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้ากันอีกด้วยนะคะ ด้านในของตัวรถนะคะสภาพสวยดู clean มากๆเลย เพราะว่าเป็นภายในแบบสีเบจนะคะคุณผู้ชมคะสะอาดสะอ้านสบายตา แล้วก็ดูกว้างด้วยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีเบจสภาพดีเลย ไม่มีรอยแตกรอยขาดใด ๆนะคะ เราไปชมด้านหลังกันต่อเลยสำหรับด้านหลังตัวนี้นะคะ บานประตูเนี่ยคุณผู้ชมคะสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยรองสีพ่นทับเลยสำหรับตัวสติกเกอร์ล็อกเด็กแผงประตูเนี่ยคุณผู้ชมสภาพดีนะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังกันเลยนะคะคันนี้เนี่ยก็ยังเป็นเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมๆมาจากโรงงานกันอีกด้วยสำหรับภายในค่ะผู้ชมคะอย่างตัวพวกพรมหลังคา ไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยยันมาก่อน ไม่มีคราบน้ำรั่วซึมหรือว่าคราบเชื้อราใด ๆ ดู clean ดูสะอาดมากๆนะคะ ตัวเบาะของเขาเนี่ยเป็นเบาะหนังสีเบจปรับแยกได้ หกสิบต่อสี่สิบ นะคะ ไม่มีรอยขาดใดๆกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะภายในก็ดูกว้างกันอีกด้วยนะ แล้วก็ด้านหลังสุดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะคันนี้เขาจะเป็นตัวสปอยเลอร์ชุดแต่งสวยๆมาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่สามสำหรับตัวไฟท้ายคันนี้นะคะ เป็นไฟท้ายตัว FORTUNER คาดเส้นสายโครเมียมนะคะ เป็นโครเมียมบาร์เลย เพราะว่ารับกับตัวชุดไฟทั้งสองฝั่งด้านท้ายนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างกันชน สีสวยเนียนกริบนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังถึงสองตำแหน่ง ไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะสำหรับภายในของห้องโดยสารตอนหลังนี่คุณผู้ชมคะหลังคาดู clean ดูสูงดูโปร่งมากๆ คือสะอาดสะอ้านตาทุกจุดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะแถวสามนี่ ถ้าสมมติเราไม่ได้ใช้สามารถพับขึ้นตาม information ทางด้านนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นสไตล์แขวนด้านข้างเหมือนเดิมเลยค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ จุดเด่นของเขาก็คือมีแอร์ทางด้านหลังด้วย ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแอร์จะไม่ถึงใดๆนะคะ ด้านล่างของตัวเบาะตัวพรมต่างๆ สภาพคือ clean มากๆ สวยนะคะ ไม่มีร่องรอยของคราบเชื้อรา ไม่มีร่องรอยการเปื้อนใดๆนะคะ นี้แม่แรงอุปกรณ์ติดรถก็อยู่ครบด้วย ร่องรอยจากการใช้งานตัวรถถือว่าน้อยมากๆนะคะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นปี สองพันหก นะ โอ้โห ดูตัวสติกเกอร์เหรียญบาทเดิมจากโรงงาน แขน R นะคะ แขน L เดิมอยู่ครบนะคะผู้ชมคะจากโรงงานทั้งหมดเลย หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแผงทางด้านหลังนี้ โอ้โห เรียกได้ว่าเนียนสวยกันมาเลยเหมือนเพิ่งเบิกใหม่นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของเดิมเลยนะคะ เขาดูแลรักษารถมาได้อย่างดีมากๆนะคะอ่ะสำหรับด้านข้างฝั่งคนขับค่ะ ตัวนี้ก็ไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนอุบัติเหตุใดๆนะคะผู้ชมคะภายในของตัวรถคันนี้เป็นแผงประตูสภาพเนียนๆสวยๆมาพร้อมกระจกไฟฟ้ารอบคัน มาพร้อมระบบ central lock ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในคันนี้นะคะผู้ชมคะเป็นเม็ดอาร์ครอยดอทสภาพเดิมๆมาจากโรงงานกันเลยค่ะสำหรับด้านข้างคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าก็เป็นหัวน็อตเดิมนะคะ มีสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบ ไม่มีรองสีพ่นทับใดๆ ตัวเบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สวยงามทั้งสองฝั่งกันเลยทีเดียวนะคะผู้ชมค่ะคันนี้เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ ที่ปรับมุมมองไฟฟ้ามีตัวปุ่ม Security Mode มาให้ แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้า กุญแจก็เป็นรีโมทหน้าตาแบบนี้เลย เจ้าของเดิมใส่เคสไว้ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น ห้าพันหนึ่งร้อย นะคะ ยี่สิบเก้า กิโลเมตร ด้านบนคอนโซลเนี่ยคุณผู้ชมให้ดูเลย สภาพสวยเนียนจริงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงกลางนี้นะคะ เป็นตัว Information ด้านบนเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเราสามารถกดดูอุณหภูมิอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้เลยนะคะ รุ่นท็อปจะอยู่ทางด้านบนนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยยังเป็นเครื่องเล่นเดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มีช่องใส่เทปให้ด้วยเนี่ยนะคะ นี่ก็รองรับพวก ซี ดี เอ็ม พี สาม ต่างๆนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ในส่วนของแอร์ก็เป็นแอร์ระบบแบบออโต้ใช้งานง่ายๆกันเลย ด้านล่างนี้ตัวที่จุดบุหรี่ตัวแปลงไฟอยู่ครบนะคะ มีในส่วนของเกียร์ด้านบนเนี่ยก็คือเกียร์ โฟร์ นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ออโต้นะคะของเขาที่มาในโหมด สี่ สปีด ภายในนะคะของตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมเรียกได้ว่าสภาพดีมากๆนะคะ อย่างตัวราคาหน้าป้ายเนี่ยเห็นไหมอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เอาไปเลยค่ะส่วนลดเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เรียกได้ว่าคุ้มจริงๆนะครับตัว Fortuner คันนี้นะคะคุณผู้ชมคะรุ่นท็อปสุดกันเลยพาไปชมเครื่องยนต์กันต่อดีกว่านะคะ ตามมาเลยค่ะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นตัว สามจุดศูนย์ ลิตร รหัส ดี โฟร์ ดี มาพร้อมตัว Intercooler ด้วยนะคะ ภายในเนี่ยบอกเลยว่าสภาพเดิมๆ แห้งๆ ไม่มีอะไรไหลเยิ้ม ไม่มีอะไรรั่วซึมนะคุณผู้ชม เลขเครื่องยนต์นะคะ ตรงตามเล่มทะเบียนนะคะ เลขตัวถังตรงตามเล่มทะเบียนโอนได้แน่นะคะ อ่ะสำหรับด้านข้างตัวนี้ก็มาพร้อมสติกเกอร์มอกแผ่นเพจหมดเดิมจากโรงงาน คานหน้าเนี่ยสีสวยๆกันมาเลยนะคะ ไฟหน้าเดิมนะคะ แขน L แขน R อยู่ครบทั้งหมด สติกเกอร์เหรียญบาทนะคะคุณผู้ชมค่ะ คันนี้ไม่เคยมีการสาสีทำสีนะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสติกเกอร์จากโรงงานนะคะ รถคันนี้ได้เดิมโตโยต้าเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผ่นเพจนะคะ พวกตัวเขาเรียกว่า number นะคะ นี้สติกเกอร์เหรียญบาทฝั่งนี้ก็อยู่ครบด้วยนะคะ หัวน็อตสภาพมาจากโรงงานนะคะคุณผู้ชมคะด้านบนโลโก้โตโยต้านะคะฝั่งลึกเลยนะคะ นี่ก็เป็นปั๊มเดิมๆนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวรถ ระบุไว้ในสัญญาซื้อขายกันอีกด้วยนะคะ ตรวจพบเจอถ้าหากว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำบริษัทยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนกันเลยค่ะ ไม่หักค่าเสื่อมสภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ซื้อรถที่กวงเสงนะคะ มั่นใจคุณภาพ มั่นใจนะคะ warranty อย่างแน่นอนเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้นะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เซลล์กระปุก ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม หรือ add ไลน์ได้ที่ at sign นะคะรถ two car นะคะ ตามรายละเอียดด้านบนเลยนะคะ add ได้ทักได้ตลอดนะคะ วันนี้เซลล์กระปุกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ